ดูครับ นี่ครับ เพราะน้องเขาขึ้นสูงมากก็เลยเอาฟางผูกไว้ครับ นะครับ นี่ครับเห็นไหมที่คลิปที่ทำมา ว่าน้องเขาเกิดขึ้นครับ ส่วนส่วนนี้ก็เก็บเอาไปทำอันนี้แล้วครับไปทำนี่แล้วครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ดูครับ ผลงานออกมาดีครับผลงานออกมาดี ครับต้นกระเจี๊ยบครับ กระเจี๊ยบ เขียวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกกระเจี๊ยบเขียวนะครับ กดส่วนผลครับผล ผลครับ ครับ ใกล้ๆครับใกล้ๆนี่ครับ นะครับ นี่แหละครับ ผลงานครับ ผลงานออกมาดีครับ เพื่อนๆก็เอาไปทำตามก็ได้นะครับ ลุงเต็มใจแนะนำครับ ลุงเต็มใจแนะนำครับ นี่ครับแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ ครับ ดูครับดูขึ้นเพราะว่าสูงครับ แต่ลุงรอ รอข้างบนครับรอข้างบนเป็นลูกครับก่อนจะตัด ถ้าไม่ออกผลแล้วก่อนตัดครับ ลูกก็ขึ้นมาเต็มเลยครับ ครับลูกก็ขึ้นมาเต็มครับ ลูกขึ้นมาเต็ม ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ บนสอนครับบนสอน บนสอนมากครับ ทำคลิปยาวครับส่งพี่มัก ก็ ต้นมะละกอ ต้นมะละกอครับเห็นไหมครับ ต้นมะละกอ เขาก็ออกลูกแล้วครับออกลูกแล้ว เป็นสวนครับทำด้วยปุ๋ยมะพร้าวครับผสมปุ๋ยมะพร้าว ปลูกข้างบ้านครับข้างบ้านนะครับข้างบ้าน เพราะว่า มะละกอก็เริ่มเป็นดอกแล้วครับเริ่มเป็นดอก เริ่มเป็นดอกแล้ว ดูครับ บอนสอนครับบอนสอน ครับดูให้สวยๆถ่ายไกลๆครับ นำเอาไปใช้นะครับทำแบบนี้ครับโพมใช้โพมเอาดินมาครับเอาปุ๋ยครับปุ๋ย มาผสมกับ ทางมะพร้าวนะครับ นะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ ครับ เพราะว่าผมจะ มารายงานตลอดครับ มารายงานผลงานก็จบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับที่มาดู คลิปให้กันและกันตลอดมานะครับ